เอาเลย ครับ สวัสดีครับ ทุกท่านที่ แวะเข้ามารับชมช่องบุญมี อันนี้ดูลูกสาวผม กำลังอาบน้ำเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยแล้วมาเช็ดตัว เช็ดอะไรเรียบร้อยแล้ว รอ เปิดพัดลมให้ นอน เอารถก็ยังไม่จบกัน กลับมากินข้าวที่บ้านเงินไม่มี เออเช็ดเช็ดเช็ดตัวเช็ดให้มันแห้ง เช็ดลูกเช็ด เช็ดให้แห้งเช็ดให้แห้ง เช็ดอีกเช็ดอีกเช็ดอีกแล้วโอ้ยเก่งเหลือเกิน มากลูกพ่อเก่งมาก เช็ดตัวก็เป็นนะคะใครจะเอาไปลูกสะใภ้ติดต่อมานะคะนี่นะนะ ค่าดองไม่แพงค่ะสิบล้านค่ะ ผ่านกันเป็น มีลูกมาแล้วเป็นแม่ห้างน้อยนะคะนี่นะแม่ห้างน้อยนะ